เตรียมเปิดตัว Ertiga Smart Hybrid MPV 7 ที่นั่งธันวาคมนี้แล้วครับ ใครที่รอรถ MPV 7 ที่นั่งที่ราคาประหยัดนะครับ คันนี้มาแล้วครับ เจ้าตัว Ertiga คันนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ 2 จากรุ่นแรกที่ผ่านมาถึง 4 ปีนะครับ แล้วก็มีการใส่อุปกรณ์ต่างๆ เพิ่มมาในโมเดล 2020 มีการเพิ่มอุปกรณ์ต่างๆ ก็ผ่านมา 2 ปีเช่นเดียวกันครับ ตอนนี้ถึงเวลาปรับโฉมแบบจริงจังแล้วครับ ไฮไลท์ก็คือการปรับโฉมคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร และก็ระบบที่เป็น Mild Hybrid และระบบ Mild Hybrid พร้อมกับแบตเตอรี่ Lithium-ion เพื่อช่วยในการออกตัวให้อัตราเร่งที่ดีขึ้นนะครับ และอัตราสิ้นเปลืองที่ดีขึ้นเช่นเดียวกัน ถือว่าตัดจุดอ่อนข้อนี้ไปได้ 1 ข้อเลยครับ Suzuki Smart Hybrid คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบขนาด 1.5 ลิตร พละกำลังอยู่ที่ 105 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 138 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับระบบ Mild Hybrid แบตเตอรี่ที่เป็นแบบ Lithium-ion แต่รายละเอียดอื่นๆในเวอร์ชันขายไทยยังไม่รู้ครับ แต่เราก็สามารถอ้างอิงจากอินโดนีเซียที่เพิ่งเปิดตัวไปได้เช่นเดียวกัน ไฮไลท์ของรุ่นนี้นะครับ จากอินโดนีเซียนะ ก็จะมีขุมพลังใหม่ที่เป็น Smart Hybrid 1.5 ที่บอกไปข้างต้นนั่นแหละครับ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ สี two-tone มาตราวัดดีไซน์ใหม่เหมือนกันครับ โทนสีฟ้า แต่ก็ยังเป็นอนาล็อกซะส่วนใหญ่ มีแบบดิจิตอลนิดเดียวครับ น่าจะปรับภายในให้หรูหราขึ้นนิดหน่อยนะ จะทำให้รถคันนี้น่าใช้มากขึ้นเลยครับ หน้าจอการแสดงผลข้อมูลการขับขี่นะครับ ก็เป็นแบบสีที่เป็น TFT แล้ว จอกลางนี่เป็นแบบดิจิตอลแล้วครับ กุญแจ Smart Key Entry ตกแต่งด้วยสีฟ้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่เป็น Cruise Control อันนี้มีการเพิ่มมาในตัวนี้ด้วยครับ ถือว่าดีนะครับ จะทำให้ผู้ใช้งานใช้งานง่ายขึ้น แล้วก็มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมาแล้ว กระจกมองข้างพับเก็บอัตโนมัติแบบออโต้ก็มีมาให้ในตัวนี้ครับสัญลักษณ์ Mild Hybrid ที่ฝาท้าย มีการรองรับ Apple CarPlay มาด้วย มีแอปพลิเคชันไว้คุยกับรถให้ใช้งานด้วยครับ แล้วก็มีกล้องมองหลัง คันนี้ถึงดูไม่หรูหราเท่าไหร่แต่ราคาเขาดีที่สุดในคลาสถ้าเทียบกับรถ 7 ที่นั่งในราคาย่อมเยานะครับ คันนี้น่าจะเป็นรถที่ถูกที่สุดแล้วครับ แต่ยังไงก็ตามก็ต้องมารอดูกันว่าคนไทยจะชอบหรือเปล่าในวันเปิดตัว ที่สำคัญภายในคันนี้กว้างมากเลยครับ เบาะ 7 ที่นั่งสามารถใส่ของได้เยอะเลย และก็พับได้หลากหลายรูปแบบตามรูปนี้เลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวธันวานี้จะมาอัปเดตรายละเอียดว่าการเปิดตัวและราคาจะเป็นเท่าไหร่แล้วอุปกรณ์ภายในมีอะไรเพิ่มเติมจากนี้หรือเปล่า เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับสำหรับวันนี้น่าจะมีข้อมูลเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ